สาธุ สาธุ เด้งเนาะสิก่อนแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนถ้าแกฝันเนี่ย
เรียกลูกเลยเขาคอกยังทาง
รอเอาเงินเลยไม่ต้องห่วง
เด้งเอา
มันอยู่เลยเลขเลขที่แกฝันจะอยู่หมดเลย
เล็กเน่าหนึ่งเล็กมันเน่าเด้งเอา ผู้ขาถือศีลหารักษาศีลแปด ทำวัดเย็น บานรับบันดันโต แต่งขันหาขันแปด
อันนี้เดี๋ยว ปู่แกจะเขียน เลขให้ที่แขนนะ แกบอกว่า ถ้าเขียนที่แขนเนี่ยจะชัดเจน
ครบอย่างมอปักรักษา เบิกโชคลาภโอ้ยคนสักคนโยมเนี่ย หนึ่งบานเกียงมอช่วยสร้างเท่าบทหน่อยเตียน เวลาเล็กเวลารวดแรงเวลามวดแต่ละมวด
อ๋อ
เล็กบ่เล็กเวลนึ่งเวลนึ่งจะกัดเราเราเตียนเท่าบนก็เชี่ยเตียนนะ
อ๋อสุบาสุบาเตียน
เนาะ
อ๋อจะไปฝันว่าเขาเขาโปรยทาน
เนี่ยรึกรึ
คนมาเก็บเยอะแยะเลย
รุสตาง
เก็บเอาเงิน
เนาะ
อ่ะวันนี้ พาน้องชัดชัยน้องกีนะ มาหา ปู่สุรัตน์ ปู่สุรัตน์บอกว่าให้มาไหว้ตรงนี้ก่อน เตรียมดอกไม้
สาธุ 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 คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ครบที่อง เจอเจิงไหลตะบงไอ้ก็เดิดเนี่ย ไงเซลตุเซลทม ผู้ขาถือศีลหารักษาศีลแปด ทำวัดเย็น บานรับบันดันโต แต่งขันหาขันแปดเจ็ดชั้นเก้าชั้นสิบสิบสองชั้นเฮ้ยเจ้าพอ มอปักรักษาประจำตั้งทั้งไงตั้งยบ เฮารัวที่ครูบาอาจารย์มอปักรักษา ครอบครัวคนเจ้าเกิดความสุขสบายเน่าจับไงระเบ้อเรอซา นี่ก็ โยน นมถึง น้ำแดง อ่าถึกเกี่ยวมาหบมาภาษาเด้อแต่ทำมันเฮามันรัว ครบที่อง ในมัน เราสวงเจ้าพ่อกระไดแม่วาสนาพอฤาษีตาไฟหลวงเตี้ยแม่นางสอนนางลำแม่กองเฮงเท่าไหนฝากพังคุณปุ่มเทวดา ครบที่อง มอปักรักษา เบิกโชคลาภโอ้ยคนสักคนโยมเนี่ย หนึ่งบานเกียงมอช่วยสร้างเท่าบทหน่อยเตียนก็ไม่คัดไอ้ข้องก็ไม่ปิดไอ้บังเลยเจียงภาษาหอยบอกไว้อ๋อ ครูบาอาจารย์อ๋อระเบ้อเรือซา หนึ่งบ้านเทิบ ประเทศทำไมโอ้ยทม โอ้ยรือชมกบอสำเร็งครูบาอาจารย์ระเบ้อเรือซา โชคลาภเนาต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศเจ้ยมอเลื่อนมอดอนบันสร้าง เลขลัตเตอรี่ประมวยโตใบโตปีโตบอลลาง ก็ไม่จะอ่อยเลิงลอยบอกอ่อยเอาครูบาอาจารย์ บอกครูบาอาจารย์มันบอกอ่อยเท่าหนาโกนเจ้าหนึ่งบานสางมันเกิดปัจจอกปัจจัยเนาสมัยบอกมอยลื่นๆระเบิดเดือซา ในมอนเนอนี่มหอมมภาษาแต่ถ้ามันเอามันรวมมันเดิมมันเดิมครบจองระเบิดเดือซา พัฒนาเชียงนา บ้านได้จัดมาธนาเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ อืม ที่ศาลนะครับ อ่ะนี่นะครับที่ศาลนะครับ วันนี้มาหาพ่อ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าคุณพ่อจะมีตัวเด็ดๆให้เราไหมนะครับ
แม่วาสนานะ
คุณพ่ออะไรนะ
พ่อกระได
ครูก็ได้บ่
แม่วาสนา
ก็มาถึงบ้านของคุณพ่อสุรัตน์นะครับ คุณพ่อสุรัตน์เนาะ ปู่ฤาษีกลางป่าเขาระนาวไพรนะครับ วันนี้ รู้สึกว่าได้เดินทางมาหาท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยภาษาเขมรกับท่านนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ โอ้โห คือว่าท่านมาแล้วก็พูดภาษาเขมรกันนะครับ ต้องใช้เสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านหูไม่ดีนะครับ
เก้า
จ้องมูลื่นๆเนาะบานมูบีเถยก็เบมรัว
ฮะ
มูรัวลีใครแต่เมียนลีเฮ้ย
ได้ไงนะเล็ก
เมียนคลา
อ่า
คนเจ้ามาดอลเฮ้ยเมียนลีเอ้ยคนเจ้าคลา
ได้ไงแต่งเล็กยา บ่เล็กแม่นึงก็ได้เล็กแววรถ
อืม
ยังใจ
บเละหนึ่งรถ
แววเล็กแววรถแต่งแววมวดแต่ละมวด
อ๋อ
เล็กบ่เล็กแววนึงแววนึงจะกัดเราเลย
เราเลยตอนเตรวรถเจ้
เนาะ
อ๋อตอนนี้เลขเลขกำลังวิ่ง
จำ ปิดเบ็ดวันที่ยี่แปดยี่เก้าโมโย
ให้วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าให้มาเอา
อย่าค่อยเนี่ยแตงแววมันเน่า
มา
ทิ้งเตาแววโคตรสะดาน
มาเอาตอนนี้กลัวไม่อยู่
อ๋อ
กลัวให้ไปแล้วเสียเสียเงิน อ้อยมุนบ้านอ้อยเซินเลยบ้านน่ะให้ก่อนได้ไหม
บ้านเองอ้อยแตงแววมันเตรา
อ๋อมูมูเฮ้ยอ้อยเซินโตจำไงโนมัดมูติมรอบ
เราแบบ ฮะ
มูขมาดมูเฮ้ยอ้อยเซินจำไงโนมัดมูติมรอบ
อ๋อ
ไงนี่อ้อยเซินโน
บ้านก็ได้
บ้าน ตุลุตาตาเสียเสียดักกระดาหรือตาอย่างนาปรับเลยอย่างนา ขมาดกุยมู เสระดาหรือโอยอย่างนามัดปุยหมูยัวเลนกีปกติมากับมาหาแกแกเขียนให้เดี๋ยวแกบอกเลย
แกบอก
แกจะ
แกพูดเอาถาม
จะจะบอกแกจะพูด
อ๋อแกพูด
เอา
แต่แล้วแกจะนัดมาเอาอีก
อ๋อ
ปริศนาธรรม
อืม
ปริศนาธรรม
เอา
จะขอปริศนาธรรม
ก็โมเมียนเลนาอ้อยกุนเจ้าไงเนี่ย
อืม
เลขนะ
อืม
สี่ เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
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 อ่า
อืม ดิซอบหรือโอยดิซอบหรือโอยยังนา
อ๋อเลขเลขเยสองตัวย่อยนะ
ดิซอบเจ้ เอาเอาเวซอบเจ้
บ้าน
อ๋อพ่อแกนอนฝันได้
อ๋อ
สี่เฮ้ย
สี่เจ็ดสอง
ฝันว่าอะไร
สี่เจ็ดสอง
ฝันว่าสิเลย
ฝันอะไรเล่าความฝันให้ฟังไหม
อ่ะ ดิซอบจะหน้า
เด็กใส่ซับ ทา ที่เจียเตียน
เจเตียนอ๋อ
เจียเตียนทบอนที่เจียเตียนนะ
อ่าสบาสบาเตียน
เนาะ
อ๋อจะไปฝันว่าเขาเขาโปรยทาน
เนี่ยรึกระ
อืม
คนมาเก็บเยอะแยะเลย
รุสตาง
เก็บเอาเงิน
อ๋อ
เนาะ
บาท หรือบันตั้งเจริญ
เนาะ
อืม
คือทบอนที่เจียเตียนนะ
ต้องมาทำการเสี่ยงทายอย่างนี้ก่อน
ทำบุญ แล้วเขาก็อ่าโยนโปรยเงินโปรยทาน
เนาะ
เออ
อืม แล้วบ้านเจริญมันนึกตัวเจริญเน่งเหรอ
เออไปแล้ว พี่แกพาไปด้วยกัน
โอ้ยมันรึกเร็ว
อ๋อคนไปเก็บเยอะแยะเลย
มอยเขาใหญ่ต่อ ทากมันเนี่ยเนี่ย
บาท
บ่ไปไปบ่เด็กเนี่ยซับทา เนาะมองงำ
อ๋อ
โอ้ยอยู่สตางค์มุนก็บานเล็กเน่า
อืม
อืม
เด้งอ๋อสกอแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนถ้าแกฝันเนี่ย
เนี่ยลง เท่าคอกยังทาง
รอเอาเงินเลยไม่ต้องห่วง
เด้งเอา
มันอยู่เลยเลขเลขที่แกฝันจะอยู่หมดเลย
เล็กเน่านึงเล็กมันเน่าเด้งเอา เนาะ
รอเลย
อ่า
เขาอินดา
อ๋อ
ยาใจ
ก็เลยกลัวเลขเคลื่อนใช่ไหม
อืมแก
อ๋อรอยิ่ง
เขาเนี่ยทับปรามโอ้ยทิ้งตวงมาบ้านบุญโอ้ยคือแจ้งภาษาเลย
แกบอกว่าให้ซื้อ ให้ซื้อธงมา
ตวง
ธงธง
ธงธงอ่ามา
อ๋อโอ้ธงชาติกับ
ธงชาติ
อ่ามาสี่มามาสี่สี่อัน
ธงเหลือง
สามสี
โอเคถ้าถ้ามารอบหน้า
สามสี
อ่า
อ่าอ๋อธงแบบนี้
ธง
สี่
เนาะ
สี
สี่
สี่สี่อันสี่
โอเค
มาให้หลวงปู่
อัน
จ้าจ้าจ้าได้
อ่า เอาธงมาให้หลวง
ปริศนา
จ้า
ปู่
อยากได้ธงให้หลวงปู่
ธงสี
อ่า
ธงสีนะ
อืม
ธงสี
ยนต้วงต้วง
ธงสี
อ่าเจ้านาม
ต้วง ต้วงต้วงเจี๊ยด ต้วงเจี๊ยดหรือต้วงอ้อย
เออ
ฮะ
ยนต้วงเจี๊ยดหรือต้วงอ้อย
ตรงนี้วันนี้ตรง
จวงเนี่ยสี
อ๋อธงชาติธงชาติ
ธงสี
น่า
ธงชาติสี่อัน
อยากได้มาประดับ
เงอ
อ๋อ
เอามาสี่อัน
สี
เออ
อ่า
อ่า
สี่ผืน
เด็กน้อยจอธงชาติเอามาสี่ผืน
ธงสี่ผืน
อย่าลืมธูปเทียน
อืม
อืม
มารอบหน้าถ้าจะมาหาปู่
โมชุดกรอยโมบานลิ
โน่
อืม
อืม
โน่นแหละ
จำ
เลขถ้าเข้ามาเทวดาเขาจะมองเห็น
ครับ
เลขมันอยู่ในวาวนั้น
เลขอยู่ในว่าว
อ๋อ
อ่า
ถ้ามาเทวดาจะมองเห็นเลขจะอยู่ในว่าว
ใครมีดวงวาสนาก็มองเห็น
อ๋อ
ใครมีดวงวาสนาจะมองเห็น
อะไรนะพี่ให้แกพูดอีกรอบหนึ่งอะไรนะ
แต่ไม่ใหม่ เขาเขียนในมือ
อ่า
อืม
มาใหม่ๆ
ใครมีดวงก็ มองดูเอา
มองดูเอาเห็น
อ่า
เขียนในมือ
จะเห็นกับร่างกายเลย
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เขียนให้ในมือ
เละเละมันเสียโอยบ้านนะ
ฮะ
เสียดะได้บ้านนะ เละเละเอาโอยมาดมันนะ เสียโอยบ้านนะ
ก็กระแสหลวงเนาะ
อืม เอ๋เอาเยอะ
กระแสหลวงเนาะ
กี่ นี่เสียโอยหนึ่งโกนเจ้านะ
เอออ่า
เมียนสเดเสียโอยโกนเจ้านี่เสียดะบาดใด
เออ ครับขยับไปอีกขยับไปอีก
กระแสไอ้มันก็เนาะ
เละมันเละมัน
หืม
ฮะ
อันนี้เดี๋ยว ปู่แกจะเขียน เลขให้ที่แขนนะ แกบอกว่า ถ้าเขียนที่แขนเนี่ยจะชัดเจนจะมา จะมาเลยเพราะว่าแกเคยแกเคยให้ลูกศิษย์แบบนี้ ลูกศิษย์มาแล้วก็แกก็เขียนให้แบบนี้แล้วก็เข้า ดูว่าแกเขียนเลขอะไรนะ
อ๋อ
ไหนน้องกี
เอาดูเอาครับ
สี่เจ็ด สี่เจ็ดสองอะ
โอ้ มันปริศนาได้เยอะนะพี่นะ
สี่เจ็ดสองเนาะ
สี่ทำไมมันหัวมันหันไปอย่างนั้นอ่ะมันเหมือน
เออ
นะ
แปลกๆนะ <laughs>
สี่เจ็ดสอง
ฮะ
สี่เจ็ดสอง
สองตัวละปู
เมียนปีตู้เอ็นอยู่อันนี้เลยเจ้
มีสามตัว
เมียนใบตู้แบบปีตู้ครับ
ไม่ตัว สองตัวก็เจ็ดสอง
อืม
อ๋อ
อ่
นั่น
สองตัวก็เจ็
าเจ็ด
อ่ะ
ดสองนั่นแหละเจ็ด
สอง
อืม
สองสี่สองนั่นแหละสองตัวอ่ะไปตัดอันเอง
สองตัวทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างอืม
อ๋อทางบนทางล่าง
เจ็ดสอง
อืม
อ่า อ่า
นี่ปูกัน
ลมลมอ้อยเอ้ยเจงได้นะลมพ่วงเอาไปเจง
อื
นะไปเลยโกนเจ้าสั้น
ม
อ่าขอของดีหน่อยให้อวยพรให้ลูกหลาน
เอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อ่าก็แต่ อิติอิมินาบุญกัมเมนะ โดยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้เพื่อไปกำชูอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์เม็ดลักษเนตเพื่อรัสันน้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงกับโทบาลทั้งสี่สิอัมมาตนำมาธิกาเบื้องบน จนถึงที่สุด พรหมมหาเบื้องต่ำ ตั้งแต่เจวีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยครอบสุดจักรวาลอนันต์จักรวาล ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะบุญบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้จงเป็นปัจนิสัยเป็นปัจจัยเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในบรรจุบันการนี้เทิน สาธุ สาธุ สาธุ
เอาให้ออก เอาให้ออก เอาให้ออก
สาธุ
เพียง เลขของปู่ท่านให้นะครับ เอาขอให้ออกเด้อนี่นะครับ นี่เอาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ
ทำไม สองเจ็ดสอง
เก๋บอกว่าไม่เคยโดนแบบนี้นะ เป็นครั้งแรกนะที่โดนนะ เอา
ออกหวย
เออ เอา
อืม
เผื่อพรุ่งนี้เอาไปตัดเล่นด้วยนี่
อ่าเผื่อพรุ่งนี้เอาไปตัดเล่น
อ่าขอบคุณคุณตามากเลย ขอบคุณคุณพ่อมากเลย สาธุเด้อ สาธุ สาธุ อันนี้เลขที่จุดกันเมื่อกี้นะครับ จุดกันเมื่อกี้นะ เห็นไหมเห็นไหม จุดเมื่อกี้นะครับ จุดกันเมื่อกี้นะครับ จุดเมื่อกี้นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้ จุดเมื่อกี้ได้ตัวนี้ โอ้ มือก็ไม่ไม่ไม่นิ่งครับ มือไม่นิ่งต้องขออภัยนะ ว่าถือกล้องสองสองอันนะครับ
ออกแล้วเพิ่นเพิ่นหาจำนั้นเลยน้องเจ